สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับน้องแป๊บอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องแป๊บมีรถเข้ามาใหม่อีกแล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะห่างหายกันไปนานนะคะ มีใครคิดถึงน้องแป๊บกันบ้างนะคะ วันนี้น้องแป๊บจะพามาชมรถคอกซิ่งหรือว่ารถคอกรั้วนะคะ ใครที่เป็นขวัญใจ Isuzu d-max ไม่ควรพลาดอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้บอกได้เลยนะคะ จัดหนักจัดเต็มรองรับหนักได้ 5 ตัน แถมที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับปีใหม่เลขไมล์เพียงหลักหมื่นด้วยนะคะ เดี๋ยวตามมาชมคลิปนี้กันเลยค่ะ และนี่ก็คือโฉมหน้ารถที่น้องแป๊บจะพามาชมวันนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นพระเอกของเราก็ว่าได้ นี่เป็น Isuzu d-max นะเรือง 3,000 เป็นตัว Spark EX นะคะ คันนี้ก็จะมาพร้อมกับกระจังหน้าใหม่เลยนะคะ เป็นปี 2021 บอกได้เลยว่าสวยงามนะคะ เป็นสีขาวเดิมๆจากโรงงานนะคะ ไฟหน้าส่องสว่างได้ไกลนะคะ ใสกิ๊กมากๆเลย ด้านล่างก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ ใครอยากได้ไฟตัดหมอกก็สามารถมาพูดคุยรายละเอียดกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับรูปแบบคันนี้นะคะ จะเป็นรูปแบบใหม่ดูโฉบเฉี่ยว ดูสวยงามมากเลย มาดูที่ล้อกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ล้อของเราก็จะเป็นล้อแม็กนะคะ สวยงามมากๆเลย เป็นยางปีใหม่นะดอกยางหนาๆเน้นๆกันไปเลยจ้า ถัดมาด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นไฟทับทิมหรือว่าไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ รุ่นนี้สำหรับสภาพด้านข้างของตัวรถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอน มาดูที่คอกกันบ้างนะคะสำหรับคอกของเราความสูง 10 ชั้นครึ่งเป็นคอกรั้วแป๊บน้ำเงินแซมเลดแข็งแรงทนทานนะคะจดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อย และทุกคันของเรานะคะ รถสภาพเดิมๆเม็ดอาร์กลมสวยทุกจุดเรียงรายกันจนไปถึงด้านท้ายกันเลยจ้า เดี๋ยวมาดูล้อหลังกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ล้อหลังของเราก็ได้เป็นล้อยางมิชลินนะคะ XCD2 เป็นล้อกระทะผ่าเพลาลอยนะคะ เป็นดอกยางหนาๆเลยนะคะ ขอบ 15 เป็นยาง 225/75 R15 นั่นเองจ้า เป็นยางปีใหม่เช่นเดียวกัน สำหรับด้านหลังตรงนี้นะคะ เราก็ติดสติกเกอร์มาให้ ด้านหลังไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้แบบปกติ มีซิปล็อก 2 ชั้นมาให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเดิมๆจากโรงงาน อันนี้เราปรุงแต่งมาให้เพิ่ม ด้านหลังก็มีสติกเกอร์นะคะของ Isuzu D-Max มีเหล็กค้ำหลบป้ายตกแต่งมาให้แบบสวยงาม เดี๋ยวมาดูช่วงล่างกันก่อนเลยนะคะ คันนี้จัดหนักจัดเต็มรองรับหนักได้ 5 ตันด้วยโช้คไฟคู่นะคะ แล้วก็แหนบสาแหรกตรงเต้งสกีมีมาให้ครบ พร้อมบรรทุก 5 ตันยาวๆกันไปเลยจ้า และคันนี้เราก็ดามกระบะล่างมาให้แล้วด้วย เดี๋ยวมาชมสภาพด้านข้างของอีกฝั่งหนึ่งนะคะ คันนี้ให้เห็นว่าตัวรถสวยงาม เดิมๆแบบรอบคันกันไปเลยจ้า เดี๋ยวมาชมสภาพภายในกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวแป๊บให้ดูนะคะ เม็ดอาร์คที่ฝั่งประตูฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ ว่าสวยเดิมๆทุกจุดแบบเรียงรายกันไปเลยจ้า และคันนี้ก็มาพร้อมกับแผงประตูด้วยระบบไฟฟ้านะคะ เป็นโฉมใหม่ทั้งภายนอกและภายในพวงมาลัยนะคะ มี SRS Airbag คู่หน้า เดี๋ยวมาชมเลขไมล์กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ เลขไมล์นะคะ อยู่ที่ กี่กิโลนะคะ คันนี้อยู่ที่ 46,253 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ฟังก์ชันต่างๆนะคะ วิทยุ MP3 ช่องใส่ CD USB นะคะ สามารถเชื่อมต่อได้หมดเลยนะคะ ยังใช้งานได้แบบปกติ ฟังก์ชันระบบแอร์ต่างๆ แอร์เย็นฉ่ำอย่างแน่นอน คันนี้ก็มาพร้อมกับเกียร์ manual นะคะ 6 speed สามารถใช้งานได้ง่ายภายในนะคะ ใหม่ออกแบบมาใหม่ทั้ง control ด้านหน้านะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ดูแลรักษาง่ายออกแบบมาแบบหุ้มตัวนะคะ สวยงามทำความสะอาดได้เลยฝ้าเพดานด้านบนนะคะ ก็สวยใหม่กริบมากๆเลยนะคะ ไฟต่างๆก็สามารถใช้งานได้แบบปกติเลย เดี๋ยวตามแป๊บมาชมสภาพห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เป็นห้องเครื่องเดิมๆจากโรงงานนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เป็น Isuzu DDI เครื่อง 3,000 แรงไม่ตกอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านบนนะคะ ฝากระโปรงนะคะ ก็จะมีน็อตนะคะ เม็ดอาร์คกลมสวยทุกจุด ด้านซ้ายด้านขวามีมาให้ครบนะคะ แผงกันความร้อนเราก็มีมาให้นะคะ มาดูที่คานกันบ้างนะคะ คานหน้าเดิมๆจากโรงงานนะคะน็อตไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนแต่อย่างใดนะคะ แผ่นเพจสามารถตรวจสอบได้นะคะ ตัวนงตัวน็อตต่างๆ อยู่เดิมอยู่ครบอย่างแน่นอนนะคะเรียกได้ว่าสภาพสวยไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มกันไปเลยจ้า เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้า Isuzu D-Max คอกรั้วเพลาลอยคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 3,000 เป็นปี 2021 เรียกได้ว่าเป็นปีใหม่เลขไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้น หากคุณลูกค้าคนใดสนใจนะคะคันนี้นะคะปรุงแต่งมาให้ครบ พร้อมวิ่งงานจัดหนักจัดเต็มขับราคาพิเศษอยู่ที่ 579,000 บาทเท่านั้น ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีก็สาม จัดฟรีดาวน์ออกได้สบายๆนะคะ ผ่อนยาวๆ 84 งวดกันไปเลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ วันนี้น้องแป๊บมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่จับจองคันนี้เพียง 1,000 บาท รับไปเลยนะคะ โปรช่วยผ่อนนะคะ มูลค่ากว่า 5,000 บาทนะคะ ได้รถสวยๆ พร้อมวิ่งงานทำงานทำเงินถือว่าคุ้มมากๆ ลูกค้าคนใดสนใจอย่าลืมรีบโทรหาน้องแป๊บได้เลยที่เบอร์ 0611786999 นะคะสำหรับวันนี้น้องแป๊บต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสำหรับใครที่อยากจะได้รุ่นอื่นๆเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามติดต่อมาได้เลยนะคะ บ๊ายบาย